วิภาดากุมรามบอกคนไทยเป็นเมืองพุทธการช่วยเหลือไม่จำเป็นต้องเป็นใครค่ะพี่วิภาดา อย่าดัดจริตเลยตอแหลมึงรู้ไหมคนไทยอ่ะยังไม่มีจะแดกเลยน้ำท่วมตายตั้งเท่าไหร่ยังไม่มีคนไปช่วยเลยพี่รู้หรือเปล่าอีพวกนักการเมืองพวกนี้มันเหี้ยมันไม่ลงไปในพื้นที่มันแค่ไปยืนผัดข้าวให้ดูแล้วมันก็กลับให้นักข่าวถ่ายรูป เข้าใจหรือเปล่างบประมาณแผ่นดินมันไม่มีอีสัตว์จะเอาเงินไปช่วยพวกมันทำไม เจ้าของที่เป็นผู้รับเหมาก่อสร้างเขาก็บอกแล้วไม่ให้ไปยุ่งไอ้อนุทินก็บอกว่า จะเล่นงานไอ้คนที่ไม่ให้ยุ่งข้อหา157ก็มันก็รู้อยู่แล้วว่าถ้าเอาคนเข้าไปเดี๋ยวมันอันตรายเดี๋ยวมันถล่มทับอีกเดี๋ยวตาย แล้วมันก็รู้อยู่แล้วว่าไอ้พวกนี้เป็นพวกพม่ามันตายหมดแล้วจะเข้าไปทำไม อีควายดัดจริตตอแหลอุ้ยเมืองไทยเป็นเมืองพุทธ มีงบประมาณไหมคนไทยยังไม่มีปัญญาช่วยเขาเลยมึงไปแหกตาดู คนไทยที่ไร้บ้านน่ะนอนอยู่แถวสนามหลวงอ่ะ เป็นพันเลยมึงไปดู คนจนที่เขาไม่มีจะแดกอ่ะ อยู่อ่ะไม่มีข้าวกินมา 4-5 วันแล้วน้ำท่วมอ่ะคนไปช่วยเข้าไปไม่ถึงรัฐบาลไม่ได้เข้าไปช่วย อีพวกนักการเมืองอีอุ้งอิงลงไปไออนุทินลงไปไอชาดาลงไป หรือไอ ธรรมนัสลงไปก็แค่ไปยืนผัดข้าวให้นักข่าวถ่ายรูปแล้วก็กลับ อีควายเนี่ยถ้าเป็นดัดจริตเมืองไทยเป็นเมืองพุทธจะเลือกช่วยเหลือไม่เลือกใครว่าเป็นใคร ช่วยคนไทยให้มันได้ก่อนคนไทยยังไม่มีจะแดกเลยคนไทยลำบากตั้งเยอะแยะฆ่าตัวตายตั้งเท่าไหร่ อีสัตว์ไม่มีงานทำอ่ะโดนพวกแรงงานต่างด้าวพวกเหี้ยเนี่ยมาแย่งงานไปหมด ร้านค้าเจ๊งหมดโดนพวกคนจีนมาแย่งค้าขายหมดครึ่งประเทศเป็นของพวกมันหมดแล้วเป็นของต่างด้าวหมดคนไทยต้องผูกคอตายฆ่าตัวตายตั้งเท่าไหร่ อีสัตว์ที่ไม่เป็นข่าวอ่ะ ดอกทองดัดจริต อีควายคนไทยมันยังไม่ช่วยเลยดัดจริตไปช่วยคนพวกพม่าช่วยมันทำไมมันกำลังจะมายึดประเทศเรา มึงให้ไม่เห็นเหรอมันอาหางกาใส่ชุดเครื่องแบบตำรวจอ่ะ แล้วก็ไปรีดไถชาวพม่าด้วยกันแถวบางบอน อีพวกพม่ามันยังทนไม่ไหวมันยังมาทำคลิปลง TikTok เลยบอกไอ้พวกนี้มารีดไถมันเป็นคนพม่า แล้วคนพม่าตอนนี้ก็ทำไอ้พวกยาดองยาดองมรณะน้ำตาลเมาเอาน้ำตาลสดมาทำเป็นน้ำตาลเมาแล้วก็วางขายแล้วพวกเฮียเนี่ยเข้ามาทำผิดกฎหมายหมดล่าสุดก็ฆ่าแท็กซี่ เอามีดปาด แล้วก็ไปทิ้ง เสร็จแล้วก็ไปนอนที่ห้องมันทำหน้าตาเฉยไปนอนเฉยในห้องที่มันเช่าจนตำรวจไปตามจับ อีสัตว์ ทำเป็นดัดจริตทำเป็นจิตใจงดงาม มึงกำลังจะสิ้นชาติสิ้นแผ่นดินจะถูกพวกมันยึดไปหมดแล้วต่อไปพวกมึงลูกหลานมึงออกมาจะเป็นขี้ข้าไม่มีแผ่นดินอยู่ต้องไปเป็นคนไร้บ้านทีนี้มึงจะหยุดพูด อุ้ยคนไทยเป็นเหมือนพวกจะเลือกช่วยใครไม่ได้เลือกว่าเป็นใครโถอีสัตว์ นักการเมืองน่ะมันเหี้ย งบประมาณแผ่นดินก็ไม่พอจะดูแลคนไทยยังไม่พอเลยก็มีไอ้พวกเหี้ยเนี่ยเข้ามาแย่งพวกเราทำมาหากินมาแย่งโรงพยาบาลใช้ มึงมาแหกตาดูเดี๋ยวนี้ไปเดินห้างพวกมันเดินเต็มไปหมดเราเดินไม่ได้เลยมันไม่เปิดทางให้ด้วยมันยืนขวางเลยมาแหกตาดูอีสัตว์ ไปแหกตาดูที่โรงพยาบาลอีสัตว์พวกมันทั้งนั้นเลยพม่าลาวเวียดนามเขมรรัสเซียที่หนีสงครามมาน่ะ มาแย่งพวกเรารักษาพยาบาลแล้วคนไทยก็ไปรักษาก็ หมอไม่พอ ก็ตาย เพราะหมอไม่พอไง ไปแหกตัวดูอีสัตว์ดัดจริตตอแหล งบประมาณแผ่นดินแล้วดูแลคนไทยยังไม่พอเราจะไปดูแลพวกมันเลยอีสัตว์ งานนี้ต้องด่าอนุทินเสือกไอ้เหี้ยเสือก คนไทยน่ะ ภูเก็ตถล่มอ่ะตายตั้งกี่คนน่ะมันยังไม่ไปดูเลย ได้ชาดาไปดูก็บอกว่าปัญหาเยอะไม่มีปัญญาแก้ ชาดาไทยใส่จะพูดอย่างนี้เลยอีสัตว์ ดัดจริตดอกทองตอแหล มันต้องดูแลคนไทยก่อนงบประมาณมันไม่มีแล้วพวกมันมาแย่งเรากินแย่งเราใช้แย่งเราทำมาหากินมึงไปแหกตาดูตลาดบางบอนพม่าเป็นเจ้าของตลาดหมดเลยเป็นเจ้าของแผงหมดเลยแล้วคนไทยมาขายไก่ทอดรถเข็น โดนตำรวจจับ เทศกิจมายึดของไปหมดเลยสองคนผัวเมียยืนร้องไห้หน้าตลาดบางบอน แล้วคนก็เข้าไปถามมันบอกว่าพี่ ทำไม อ่ะ มายืนร้องไห้มันบอกก็เทศกิจยึดของไปหมดเลยไม่ให้ขาย แล้วพอเดินเข้าไปในตลาดคนที่เป็นเจ้าของแผงในตลาดเป็นพม่าหมดอีสัตว์ ยังไม่สำนึกไม่มีจิตสำนึกกำลังจะถูกเขายึดชาติยึดแผ่นดินพวกพม่ามันเหี้ยมึงจำไม่ได้เหรอสมัยอยุธยาพาไปเที่ยววัดชัยวัฒนารามน่ะ พระพุทธรูปเป็นร้อยองค์ถูกตัดคอนั่นน่ะมีทองอยู่ในหัวแล้วพม่ามันปล้นไปหมดมันตัดเอาพระพุทธรูปไปหมด บรรพบุรุษเราบูรพกษัตริย์เรารบกับพวกมันน่ะจนต้องมาตั้งเมืองเนี่ยมันเข้ามาปล้นฆ่าพวกเราอ่ะจนเราต้องมาอยู่รัตนโกสินทร์เนี่ยมึงรู้หรือเปล่าอีควาย แล้วตอนเนี้ยปล่อยให้พวกมันเข้ามาอยู่ในประเทศไทย20 ล้านคนน่ะแล้วมันคลอดลูกอ่ะ สมุทรปราการคลอดลูกวันละ 1,500 คนเดือนละ 60,000 คนปีละ 600,000 คน 700,000 กว่าคนแล้วทั่วประเทศอ่ะ 5 ล้านคนต่อปี แล้วมึงคิดดู10 ปีก็50 ล้านคน แล้วพวกกะเหรี่ยงพวกพม่านี่มันเหี้ยขนาดรัฐบาลมันเองยังรบยังสู้แพ้มันเลยชนกลุ่มน้อยที่เป็นพวกกะเหรี่ยง ตอนนี้รู้ป่ะรัฐบาลพม่าแพ้พวกมันน่ะ มันกำลังจะประกาศเป็นรัฐอิสระ โถอีควายสมองหมาปัญญาควายก็เพราะมีคนไทยเหี้ยๆโง่ๆอย่างมึงไงอีดอกทอง พวกพม่ามันถึงได้มายึดไงพวกนักการเมืองเหี้ยๆมันถึงไม่สนใจไง พวกตำรวจตรวจคนเข้าเมืองอะไรเจ้าหน้าที่รัฐจะรับเงินจากพวกพม่าพวกนี้ เหมือนคนจีนน่ะจ่ายเงิน3 ล้านก็ได้บัตรประชาชนจะทำอะไรก็ได้เหมือนคนไทยเลยอ่ะมึงรู้หรือเปล่าอีสัตว์ ตอนนี้โดนพวกมันมาแย่งทำมาหากินจนแบบโรงงานปิดหมด คนงานตกงานเป็นล้านไม่มีเม็ดเงินในประเทศเพราะพวกมันทำเสร็จมันส่งไปประเทศมันโถอีสัตว์ยังทำเป็นดัดจริตดอกทองก็เพราะมีคนเหี้ยๆโง่ๆอย่างมึงไง นักการเมืองมันถึงเหี้ยถึงยอมปล่อยไม่ยอมแก้ไขปัญหาไอ้ทักษิณก็เหี้ย วันนั้นน่ะแสดงวิสัยทัศน์ ขายชาติแล้วบอกว่าจะให้ต่างชาติมาเช่า99 ปีบอกทั่วโลกให้เช่ามันโกหกมันตอแหล อินเดียเนี่ยประชากรเขาพันกว่าล้านเขาไม่ให้เช่าเลยเขาไม่ให้เช่าเลยเขาไม่ให้ขายเลยประเทศจีนก็เหมือนกัน ประชากรเขาพันกว่าล้านเขาไม่มีการให้ขายที่ดินอะไรเลยขณะประชากรของเขาก็ยังให้เช่าไม่เกิน50 ปีหมายถึงประชาชนของเขาอะ มันโกหกมันตอแหลทักษิณ มันจะขายชาติ มันเข้ามาครั้งเนี้ยมันจะอะไรรู้เปล่า ทำกฎหมายขายชาติเพราะว่าลูกสาวมันไงบริษัท SC Asset ไง ทำบ้านขายไง แล้วก็ที่กำไรปีนึงอ่ะ เป็นแสนล้านเลยมาจากอะไรอ่ะก็ขายให้พวกเงินทุนจีนสีเทาค้ายาเสพติดค้าบ่อนพนันออนไลน์แล้วก็แก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่มาหลอกคนไทยอ่ะเสียหายเป็นล้านล้านล้านคนไทยฆ่าตัวตายไปหลายพันคนแล้วอ่ะเพราะถูกแก๊งคอลเซ็นเตอร์หลอก มันเอาเงินเทาเข้ามาซื้อจนไอ้เศรษฐารวยเป็นแสนล้านทักษิณรวยเป็นแสนล้านจากเงินผิดกฎหมายของพวกคนจีนมาฟอกในไทยเนี่ย แล้วนี่มันก็จะตั้งบ่อนคาสิโนบ่อนคาสิโนน่ะตั้งมันควรจะรัฐบาลเป็นเจ้าของนี่มันก็จะไปเรียกพวกเจ้าของบ่อนคาสิโนจากต่างประเทศมาทำแล้วก็มีพวกคนไทยพวกเจ้าสัวอะไรอ่ะมาร่วมกันหุ้นทำ มันควรรัฐบาลเป็นเจ้าของเหมือนกับลอตเตอรี่ไหม เงินตาจะได้เข้ามาช่วยดูแลประชาชนทั่วประเทศเพราะรายได้มันเยอะเป็นล้านล้านล้านต่อปี นี่มันให้พวกนี้ทำอ่ะแล้วจ่ายค่าตงอ่ะให้รัฐบาลแค่ปีละ30,000 ล้านอ่ะ ทั้งที่ทำเองได้เป็นล้านล้านล้านอ่ะ ก็ทักษิณมันเหี้ยมันเข้ามาเนี่ยหนึ่งขายชาติ แก้กฎหมายที่ดินคอนโด ที่ไอเศรษฐาทำไงก็มาคำสั่งจากไอ้ทักษิณนี่แหละ คำสั่งก็มาจากทักษิณนี่แหละไอ้เหี้ยเนี่ย อีควาย ก็เพราะมีคนไทยเหี้ยๆโง่ๆอย่างมึงดัดจริตตอแหลอย่างมึงอ่ะ บ้านเมืองเนี่ยกำลังจะถูกเขายึดไปหมดแล้วจนลูกหลานมึงต่อไปต้องเป็นคนไร้บ้านเพราะอะไรเพราะว่าที่ดินโดนพวกต่างชาติมาซื้อไปหมด ศูนย์การค้าร้านค้าต่างๆพวกมันเป็นเจ้าของหมดลูกมึงเนี่ยจบมา ก็ต้องไปเป็นขี้ข้าพวกนี้ลูกมึงอยากจะมีผ่อนบ้านสักหลังก็ไม่ได้เพราะพวกมันเอาไปหมดแล้วมันขายแพงๆให้เช่าแพงๆลูกมึงไม่มีปัญญาลูกมึงก็ต้องไปนอนเป็นคนไร้บ้านอยู่แถวสนามหลวงไปแหกตาดูอีสัตว์ไปดูของจริงแล้วค่อยมาตอหลกตอแหล